ต้องรีบไปรีบไป เฮ้ย อะไรวะ jump scare อะไรกูยังไม่ทันเห็นเลย ดีครับทุกคนผม Domerlost และตอนนี้อยู่กับเกม The Phone ตัวเกมก็จะเล่าถึงตัวเราที่ได้รับสายโทรศัพท์แปลกๆจากใครก็ไม่รู้ หลังจากนั้นก็มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้น ในเกมจะเป็นยังไงก็เข้าไปดูกันเลยดีกว่ามา อ้าวเปิดมา ตรงนั้นดูเหมือนเป็นรถพลิกคว่ำเลยครับเนี่ย มีโทรศัพท์วางกลางถนน เกิดอะไรขึ้นผมก็ไม่รู้เหมือนกัน และภาพก็ตัดไป เรามาอยู่ในรถครับ อาจจะเป็นเหตุการณ์ก่อนที่จะมีการชนกันเกิดขึ้นก็ได้นะ ตอนนี้เราต้องรอให้เวลาผ่านไปสักพักครับ กดได้เหรอ
Holy shit, this drive is boring.
อายบ้าเอ้ยการขับรถนี่มันโคตรน่าเบื่อเลย
Gonna need
เราไปเปิดวิทยุครับ อือหือสัญญาณ เป็นไงบ้างเพื่อน
Maybe something else.
เปลี่ยนช่องวิทยุ โอเค สัญญาณก็ไม่ดีอีกแล้วเพื่อน
Oh, come on, you're killing me here.
อ่าให้ตายเถอะมึงกำลังฆ่ากูนะเนี่ย มีสายโทรศัพท์โทรเข้ามาครับ
Nah, I shouldn't take that right now. Now, let's find something
โอเค โอเค แต่ต้องแบบ <laughs> มองรถไปด้วยครับ อึบอ่ะ เปลี่ยนสตูดิโอ อืม นี่ใช้ได้เลยเนี่ย
Now that's more like it.
มันเลย หลังรถมีใครมาเพื่อน <laughs> หันคอได้สามร้อยหกสิบองศาเลย โทรศัพท์อีกแล้ว
Persistent, aren't you?
เดี๋ยวก่อนขับรถอยู่เว้ย What นั่นกูว่าละ ตาย
You have one new message.
อ่า มีข้อความเข้าครับ
Hi, hun. I hope you enjoyed your twenty-first. Make sure you drop by soon, okay?
ไม่แน่ใจว่าเป็นหัวหน้าหรือที่ทำงานครับ เมื่อกี้ที่เขาโทรมา หรือเป็นภรรยาเราหรือเปล่า ก็ไม่รู้เหมือนกัน อ้าวสองเดือนต่อมา
They're in critical
อยู่ไหนวะเนี่ย
and their vital signs are weakening.
เสียงคนครับ
Doing everything we can, but honestly, it's unlikely they'll pull through.
แต่ไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่
I wish I had better news.
เสียงมันก้องๆ
Keep you updated, but it's important to prepare.
เฮ้ยเมื่อไหร่เพื่อนจะตื่นเนี่ยเฮ้ย มึงเลิกเบิร์ดได้ละ
How long have I been out? I better find someone.
นี่มันผ่านไปนานแค่ไหนแล้วเนี่ย ให้เราไปสำรวจในโรงพยาบาลครับตอนนี้ สวัสดีครับ ทำไมเตียงเป็นอย่างนี้วะ กด F เพื่อเปิดไฟ ทางออกเปิดไม่ได้ครับ นี่ก็เปิดไม่ได้เหมือนกัน หรือนี่เป็นโลกหลังความตายวะ เสียงประตูเปิด เนี่ยเหรอ ไม่ใช่นี่หว่า น่าจะฝั่งนู้น
What happened here?
เกิดอะไรขึ้นที่นี่
Where is everybody?
มันไม่มีใครอยู่เลย มีเสียงโทรศัพท์ครับ ดังมาจากซ้ายหรือขวาวะน่ะ อะไรวะน่ะ
Now how to get to it?
เราต้องไปรับโทรศัพท์ โทรศัพท์อยู่ข้างในนั้นครับเมื่อกี้ เปิดไม่ได้
What bullshit?
What the bullshit เดี๋ยวผมขอซ่อนก่อนแล้วกันนะ ขอลองไปทางนี้ดีกว่า โอเค มันห้ามไม่ให้เราไปเลยฮะ เอาทางนี้เขาได้ครับ อืมแล้วผมควรไปสำรวจดีไหมไอ้เชี่ยหุ่นบ้านั่น มันคงไม่ทำอะไรผมหรอกใช่ ไหม
Why is this place so empty?
ห้องนี้วันว่างเปล่า เฮ้ย ผมไปเอาโทรศัพท์ก่อนดีกว่า อันนี้เหมือนจะเป็นทางหลักหรือเปล่า วิ่งไม่ได้ด้วยครับ บรรยากาศดูใช้ได้เลยแฮะ อ๋อ งั้นผมก็ไปถูกทางแล้วล่ะ ประตูมันล็อก ไอ้บ้า เอ้ย ก็นึกว่าจะเข้าไปได้ โอเค เรากลับไปทางเดิมดีกว่า เราน่าจะต้องไปหากุญแจหรืออะไรมาเปิดมันนะ ไอ้หุ่นนั้นก็ยังอยู่ดีครับ ทางนี้ก็ไปได้ เอ้า กดชิปเพื่อวิ่งเหรอ อ้าว มันให้กูวิ่งแล้วไง เดี๋ยวก่อน นี่เปิดได้ไหม ไม่ได้
Fuck.
Fuck ใจเย็นเพื่อน
Why was this place abandoned with me still in it? It doesn't make any sense.
นั่นน่ะสิเพื่อน ที่นี่มันว่างเปล่า เฮ้ย ฮัลโหล
Hello?
มีเสียงกรี๊ดครับ ต้องรีบไปรีบไป เฮ้ยอะไรวะ jump scare อะไรกูยังไม่ทันเห็นเลย What เกิดอะไรขึ้น เมื่อกี้ทุกคนเห็นปะ jump scare เมื่อกี้ผมพลาดไปอะไม่ทันเห็นอะ อ่ะเดี๋ยวเราเข้ามาในห้องนี้ได้แล้วครับ โอ้
What the fuck?
บ้าเลยวะเนี่ย
I've gotta get out of here, but I should collect my things first.
ฉันต้องรีบออกจากที่นี่แล้ว อันนี้ก็ยังเปิดไม่ได้
Bullshit.
กลับไปที่ห้องของเราครับ เราออกจากตรงนั้นไม่ได้เหรอเพื่อน ลัดตรงนี้ไปก็ไม่ได้ ผมว่าเราวิ่งดีกว่านะ มีเสียงโทรศัพท์อีกแล้วเฮ้ย เฮ้ย มึงไม่หันหลังมาตอกกูหรอกใช่ไหม โอเค
What? The actual...
ว้าว กลัว กลัว วิ่งดีกว่าวิ่งดีกว่า โอเคโอเคใจเย็นไว้มดใจเย็นไว้ โอ้โห โอ้โหมันเล่นมันเอาใหญ่ครับ ไปไม่ได้เหรอเนี่ย อ๋อต้องอ้อมตรงนี้ นี่ผมว่าเรา
You've
ฝันแล้ว ล่ะ
to be kidding me.
มึงจะต้องล็อกกูเล่นแน่ๆเลยอะ ฮัลโหลอย่าทำอะไรผมเลยนะครับพี่ อ๋อเฮียอันนี้อันนี้พลาดไป
Fuck you.
Fuck you ถูกแล้วเพื่อน เอ๊ะ เมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรที่หายห่างตา กด E เพื่อ
Okay.
interact ปิดประตูเลยอะไรอะ โทรศัพท์
Wait, what?
ฮะ
I already picked up my
อะไรมึงรับโทรศัพท์เออมึงทำอะไรกูเนี่ยเอ้ย หลายปีต่อมา อะไรวะเกิดอะไรขึ้น ให้เราไปดูภรรยาของเราครับ เปิดได้ประตูนั้นนะ อันนี้มันเชื่อมกันใช่ไหมเนี่ย เอ่อ ไปทางไหนดีนะ โอ้ภรรยาอยู่นี่นี่ อ่าทางมันเชื่อมกันจริงด้วย เออที่รักทำไมฉันเข้าไปหาเธอไม่ได้เนี่ย
Is everything okay?
เป็นไรหรือเปล่า
Do you think you could bring up some boxes from the basement? I've hurt my arm.
Sure.
Thank you. I left the key on your desk.
ตอนนี้เราต้องไปหากุญแจห้องใต้ดินครับ เหมือนภรรยาจะขอให้เราไปเอากล่องอะไรสักอย่าง ใต้ดิน กุญแจเหรอ กุญแจมันน่าจะอยู่ไหนวะ ห้องนี้เปิดได้ไหม เปิดยังไม่ได้ งั้นก็น่าจะไปทางนี้แล้วเนี่ย ตอนนี้ผมงงไปหมดเลยครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น
Fuck.
พวก ตอนแรกหันหลังมานึกว่าจะโดนละ เอ๊ะแล้วเราต้องไปกุญแจตรงไหนเนี่ย อ่าเจอแล้วนี่ไง กด ย่อ โอเค เกมมันไม่มีซับอ่ะทุกคน ผมจะแปลเท่าที่ฟังได้นะ ห้องนี้หรือเปล่า อ่า โอ้โห กูคงไม่โดนหลอกมาเชือดหรอกใช่ไหมเนี่ย
Oh God, not again.
อ่า มีเสียงโทรศัพท์อีกแล้วครับ
Ringing. It can't be.
เราต้องไปหาแหล่งที่มาของเสียง อยู่ไหนนะโทรศัพท์ ทำไมห้องใต้ดินเรามันดูซับซ้อนจังวะ เอ๊ะ ทางนี้เหรอ เสียงมันก็อยู่แถวนี้แล้วเนี่ย อ่า นี่ไง เริ่มได้ยินชัดขึ้นละ
Changed my number years ago. How is this ringing? And how does it even have battery left?
โอ้ เกิดอะไรขึ้น What ไปตรวจดูภรรยาของเราครับ ที่รักเกิดอะไรขึ้น ที่รัก
Hello?
ที่รัก
Fucking light.
ที่รักเป็นอะไรหรือเปล่า
You're okay. I heard screams.
ฉันได้ยินเธอร้องอ่ะ โอ้เออ
You know, you never were good enough.
เออ โอ้ fuck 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 หาทางรอด
Not for me. You and that fucking phone.
โอ้คุณเจ็บ เปิดประตูไม่ได้ เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
I'm sorry.
โอ้ ฉัน ขอโทษ
Come here and let me apologize
It's funny that you
เออ
properly.
still haven't figured out this isn't real.
เออ เอ้ย เอ้ย ใจเย็น กูผมติดบั๊กอย่าเพิ่ง ตาย เป้าหมายของเราคือตายอย่างสงบ อ่า นั่นไงจริงด้วยครับ จากที่ผมเรา คุณไม่เคยออกจากจุดที่เกิดอุบัติเหตุเลย ชีวิตที่ผ่านมานั้นเกิดจากจินตนาการของคุณเพียงชั่วพริบตา เรื่องราวได้รับแรงบันดาลใจจาก The Lamp อ่า ตัวเกมเขาก็จะเตือนเราว่าอย่าใช้มือถือตอนที่ขับรถ เพราะมันสามารถเปลี่ยนชีวิตของเราได้เลย โอเคก็จบแล้วนะกับเกม Horror อีกหนึ่งเกมนะ ใครชอบวิดีโอ โอเคก็จบแล้วนะกับเกม Horror อีกหนึ่งเกมนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์กด subscribe กันหน่อยนะ มีตรงไหนอยากบอกอยากแชร์ มีตรงไหนอยากบอกอยากแชร์หรือมีเกมมาแนะนำก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยสำหรับวันนี้มีเพียงแค่นี้แหละ แล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ